โอเคเริ่มเลยนะคะ ค่ะกราบเรียนอาจารย์ที่เคารพนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการลงพื้นที่ของเทศบาลตำบลอิตื้อนะคะ ก็จะแบ่งสิ่งที่ได้เรียนรู้เป็นสองอย่างก็คือ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในห้องเรียนก่อนที่จะลงพื้นที่นะคะ แล้วก็สิ่งที่ได้เรียนรู้หลังจากที่ลงพื้นที่ลงมือปฏิบัติจริงนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในห้องเรียนก็จะเป็นการเรียนรู้ทฤษฎีจากท่านอาจารย์สุจินต์นะคะ ที่สอนเกี่ยวกับวิธีการสัมภาษณ์ การเก็บข้อมูล แล้วก็สอนให้คิดวิเคราะห์แบบข้อมูลพื้นฐานของ พื้นที่ก่อนที่จะลงมือปฏิบัติจริงนะคะ ก็จะทำให้เราแบบว่าสามารถวางแผนได้ว่า เราจะไปไปในทิศทางไหน แล้วก็เมื่อเจอปัญหาเราจะแก้ปัญหานั้นอย่างไรนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะเป็นสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง ก็จะมีการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะ เพราะว่ากลุ่มของเรานะคะมาจากต่างสาขากัน แล้วก็มีความคิดทัศนคติที่แตกต่างกัน ดังนั้นเราก็ต้องแบบมีการเรียนรู้ซึ่งกันและกันและปรับตัวเข้าหากัน และฟังความคิดเห็นของผู้อื่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ข้อสองนะคะเป็นการแบ่งงานกันทำนะคะ ก็ช่วงแรกนะคะ กลุ่มเราอะทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มใหญ่นะคะ แล้วทีเนี้ยก็เหมือนว่างานมันจะจะล่าช้าแล้วก็ได้ข้อมูลที่แบบไม่ครบก็ต้องแบบลงไปทำหลาย ๆ ครั้ง แล้วแบบครั้งต่อมานะคะ เราก็เลยแบ่งกันเป็นกลุ่มเล็ก ๆ กระจายความสามารถกันนะคะทำให้การทำงานรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เราก็ได้ข้อมูลที่หลากหลาย สามารถแลกเปลี่ยนความความคิดกันได้ในกลุ่มนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นการสื่อสารนะคะ การสื่อสารการเข้าหาผู้ใหญ่แล้วก็วัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะ เนื่องจากพื้นที่ที่เราไปลงนะคะ แบบว่าเขาใช้ภาษาอีสานเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าส่วนตัวก็สามารถพูดและฟังภาษาอีสานได้ค่ะ แต่ก็จะมีบางคำที่แบบ เอ๊ะ แปลว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ก็ถือว่าได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่
ค่ะ
ๆ นะคะ แล้วก็การวางตัวเข้าหาผู้ใหญ่ คือเป็นคนที่แบบเข้าหาผู้ใหญ่ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าไปลงพื้นที่ก็ได้เรียนรู้ว่าผู้ใหญ่แบบนี้เราต้องเข้าหายังไง เราต้องพูดคุยกับเขายังไงค่ะ ก็ได้แบบ ปรับตัว แล้วก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมของชุมชนนั้นนะคะ ก็เช่นประเพณีไหว้พระธาตุที่เราไปค่ะ นั่นค่ะ มันเป็นประเพณีที่มีเฉพาะในชุมชนนะคะ แบบที่อื่นไม่มีค่ะ แล้วก็ได้ฝึกประสบการณ์การทำงานแล้วก็ทักษะการใช้ชีวิตนะคะ ก็คือเราต้องแบบทำงานร่วมกับหลายฝ่ายพวกเจ้าหน้าที่อะไรแบบนี้นะคะ เราไม่ได้ติดต่อสื่อสารกับพวก แบบนี้นะคะ ก็แบบเป็นการฝึก การติดต่อประสานงานกับเจ้าหน้าที่ต่างๆค่ะ ต่อไปนะคะก็คือมองเห็นอะไรในสังคมก็ในชุมชนก็ที่เราไปนะคะก็ ก็มีแบบทุนทางสังคมมากมายนะคะ อย่างเช่นแบบเลี้ยงจิ้งหรีดแมงสะดิ้งอย่างนี้นะคะ ต่างหูแล้วก็ทำเก้าอี้หวายค่ะ ซึ่งหนูก็มองว่าเราอะสามารถต่อยอดของพวกนี้ได้นะคะ อย่างเช่นเลี้ยงจิ้งหรีดใช่ไหมคะตอนแรกที่เราขายตามตลาดก็ได้ประมาณแบบกิโลละร้อยสี่สิบ ถ้าเรามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบมีซองมีถุงอะไรที่มันน่ารักเราก็สามารถวางขายได้ทั่วไปค่ะ แล้วก็ต่างหูใช่ไหมคะปกติเขาตำแล้วเขาก็แบบว่าขายเป็นเอ่อผ้าผ้าดิบที่ตำอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราอะตัดเป็นชุดสำเร็จรูปเลยช่วงนี้เขาก็นิยมใส่กันเยอะ มันก็จะสามารถขายได้แล้วก็เพิ่มเพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชนได้ค่ะ ส่วนโต๊ะเก้าอี้หวายนะคะ จากเดิมที่แบบเขาทำกันเขาก็จะรอคนมาซื้ออย่างนี้ เราก็แบบเพิ่มช่องทางการขายออนไลน์ขึ้นนะคะ เพื่อให้แบบเราสามารถขายสินค้าได้เร็วขึ้นค่ะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ รู้สึกว่าตัวเองมีพัฒนาการที่ดีขึ้นค่ะ สามารถปรับตัวเข้ากับเพื่อนๆ แล้วก็คนในชุมชนได้มากนะคะ มีความกล้าคิดกล้าทำกล้าลองในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำนะคะ แล้วก็รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นมากขึ้น กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นของตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ